ชุมพร เอาจริง กอรมนชุมพร ลุยตรวจสะพานมรณะ ไฟดับยกแนว พบถูกลักตัดสายไฟเกือบหมด ชี้ชัดภัยต่อชีวิต เตือนคนร้ายอย่าคิดลองของ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดชุมพร กอรมนชุมพร ภายใต้การนำของพต.กอบศักดิ์ นาขาน หนชรต สี่ศูนย์สาม ชุมพร พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสอบกรณีไฟส่องสว่างบนสะพานข้ามทางรถไฟรางคู่ บนทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งแปดศูนย์ สายท่าเสม็ดท่าแซะ บริเวณหน้าโรงเรียนบ้านสะพลี บางกอกโพสต์ศึกษา ตำบลสะพลี อำเภอปะทิว หลังประชาชนร้องเรียนว่าไฟดับมืดสนิทต่อเนื่องยาวนาน สร้างความเสี่ยงอันตรายต่อผู้ใช้เส้นทาง โดยเฉพาะช่วงกลางคืน การตรวจสอบครั้งนี้ มีรตต.อรรถพล กาญจนดิษฐ์ รองสวปสภ.ปะทิว นายอนุรักษ์ลือชัย ว่าที่นายกอบต.สะพลี เจ้าหน้าที่อบต.สะพลี และนายสานิตจันทรวิเชียร ผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ด ร่วมลงพื้นที่อย่างพร้อมเพรียง เพื่อเร่งแก้ไขปัญหา และคลายความเดือดร้อนให้ประชาชน จากการตรวจสอบพบว่าสะพานดังกล่าวมีความยาวประมาณ แปดร้อย เมตร ติดตั้งเสาไฟส่องสว่างตลอดแนวทั้งสองฝั่ง แต่ถูกคนร้ายลักตัดสายไฟบริเวณฐานเสาไฟเสียหายเกือบทั้งหมดกว่า สามสิบ ต้น บางจุดพบร่องรอยการลอกเอาเส้นทองแดงออกไป เหลือเพียงฉนวนสายไฟทิ้งไว้เป็นหลักฐาน นอกจากนี้ยังพบท่อแป๊บเหล็กใต้ราวสะพานถูกลักหายไปบางส่วน เป็นการทำลายทรัพย์สินของรัฐอย่างชัดเจน และเข้าข่ายเป็นภัยต่อชีวิตประชาชนโดยตรง เจ้าหน้าที่กอรมนจังหวัดชุมพรได้บันทึกภาพและเก็บข้อมูลความเสียหายทั้งหมดไว้เป็นหลักฐาน พร้อมรายงานผู้บังคับบัญชา และเร่งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขโดยด่วน เนื่องจากบริเวณดังกล่าวเป็นทางโค้ง พื้นถนนต่างระดับ หากปล่อยให้มืดมิดต่อไป อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงถึงชีวิต จากการสอบถามชาวบ้านในพื้นที่ระบุว่า ไฟส่องสว่างบนสะพานไม่สามารถใช้งานได้มานานกว่า หก เดือน ผู้ใช้รถใช้ถนนต้องเสี่ยงขับฝ่าความมืดทุกคืน แม้เคยแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว แต่ยังไม่มีความคืบหน้า จนกระทั่งกอรมนจังหวัดชุมพรเข้าตรวจสอบอย่างจริงจังในครั้งนี้ ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ประสานไปยังบริษัทผู้รับจ้างก่อสร้างโครงการรถไฟทางคู่ ช่วงประจวบคีรีขันธ์ชุมพร ซึ่งชี้แจงว่าได้เคยแจ้งความไว้แล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังตรวจพบการลักขโมยสายไฟบนสะพานยูเทิร์นข้ามทางรถไฟ ช่วงกม สามเก้าสามจุดเก้าศูนย์ศูนย์ หมู่ สี่ ตำบลบางสะพาน อำเภอบางสะพานน้อย สายไฟถูกขโมยไปยาวประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตร มูลค่าความเสียหายกว่า สองแสน ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท เบื้องต้นยังไม่ทราบตัวผู้กระทำผิด และอยู่ระหว่างดำเนินการตามกฎหมาย ในวันนี้บริษัทจะเร่งซ่อมแซมผิวถนนที่ชำรุด และดำเนินการติดตั้งระบบไฟส่องสว่างให้กลับมาใช้งานได้อย่างสมบูรณ์โดยเร็ว ทั้งนี้กอรมนจังหวัดชุมพรฝากเตือนประชาชน หากพบเห็นบุคคลต้องสงสัย การลักลอบตัดสายไฟ หรือความผิดปกติใดๆ เกี่ยวกับทรัพย์สินของทางราชการ ขอให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที เพื่อร่วมกันป้องกันอันตราย รักษาความปลอดภัย และไม่เปิดช่องให้ผู้ไม่หวังดีทำลายทรัพย์สินส่วนรวม จนกระทบชีวิตประชาชน หน่วยงานด้านความมั่นคงย้ำชัดว่า การลักตัดสายไฟและทำลายทรัพย์สินของรัฐ เป็นความผิดทางอาญา มีโทษทั้งจำทั้งปรับ และอาจก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงถึงชีวิต เจ้าหน้าที่จะเพิ่มการเฝ้าระวังและติดตามตัวผู้กระทำผิดอย่างใกล้ชิด หากพบการกระทำผิดจะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด ไม่มีข้อยกเว้น ธนากร โกศลเมธี รายงาน โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า สอง สาม ห้า หนึ่ง สี่